ครับอันดับแรกเรามาจอง surf กันเช้านี้ คนมาเช้ามาก
เช่าให้แล้วครับ
โอเคครับ
เช่าสามลำนะ
สามลำโอเค
เพราะว่า
นี่เหรอ
SUP board ยังเช่าไม่ได้
อ๋อ คลื่นแรงก็คิดอยู่
แต่ถ้าพี่เป็น professional เขาก็จะให้เช่า
อ๋อเหรอ ที่เป็น professional
พี่ยืนยันว่า พี่ professional
เคยเล่นไหม
อ๋อเหรอ
เคยเล่นกลาง
งั้นพี่ยืนยันเลยว่าไม่ใช่
ยังไม่ใช่ ก้มหัวไปเลย
เออท่าถือที่ถูกต้องนี่เขาเรียกว่าท่าหัวใช้หัวถือ
ตัดเอา
นั่งได้นานไหม
โอ้โห เฮ้ย
ต้องวางภาพกันนะ
อากาศดีจัด เอาฮะ เรา มาลงทะเลดีกว่า พร้อมยัง พร้อมยัง มาฮะ โห ท่ามันได้เว้ย เอาเว้ย เอาครับมองหาคลื่นคลื่นมาแล้วคลื่นน้อยๆไปไปไปวู้ฮู้ เอาวะเอาวะไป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 โอ้โห เฮ้ยเหลือเราแล้ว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 เฮ้ยยังไม่ได้
ทำไมไม่ยืน
เอาละฮะ ในการตั้งลำแล้ว เขาเรียกว่ารอคลื่นอยู่ ยังคลื่นยังไม่มายังคลื่นยังไม่มายังไม่เห็นยังไม่เห็นต้องรอคลื่นมาก่อน ยัง อีกนานอีกนาน ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยืนแล้ว
เออยืนแล้วก็ <laughs> เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ ทางเขาครับคนนี้ มาฮะ ลูกนี้ครับลูกนี้ต้องมาแล้วครับลูกนี้ต้องมาแล้วครับ มาแล้วครับ ช่วงครับ เยี่ยม เยี่ยมครับยังไม่สำเร็จครับ หนึ่งหวังครับเดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ต่อไปครับ
เก้าแดง
เฮ้ยลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ของจริงลูกนี้ของจริง ลูกนี้ของจริง เอาว่า เกือบจะสวยแต่ว่าไม่ได้อะฮะ ยังสวยไม่สุด พอเขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะตะลุยขึ้นกันแล้วฮะ ตัดตีนครับค่อยๆพายค่อยๆพาย ดูครับ คืนนี้ใช่ไหมคืนนี้ก็ยังไม่ใช่ใช่แหละแต่ขึ้นไม่ได้เฮ้ยไปไหน โอ้โหท่าสวยท่านี้ใช่เลยนี่แหละเป็นการเล่น surfboard ที่ดีท่าซุปเปอร์แมน <laughs> แม่คิดว่าทำดีว่ะ นะอ๋อนี่คือการเล่นทะเลที่ดีไงคือการเล่นทราย ก่อปราสาททรายนะ
มาร์คโฟน บอส
ทีนี้ว่าเราจะรอดไหมคือไม่ได้รอดจากคลื่นนะฝน
ไม่รอด
<laughs> ไม่รอดไม่เป็นไรเพราะว่าเราเปียกมาแล้วว่า ฝนก็คือฝน นี่มีการซ้อม ซ้อมอยู่บนบกแต่ในน้ำนี่คือ อันนั้นแน่เอาเรื่องอยู่ <laughs> ซ้อมก่อน
โอ้เราขึ้นมาก็พาย
จำไว้นะนี่คือสิ่งที่คิดนี่คือสิ่งที่คิดความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนี้
ความเป็นจริงคือว่ามัน
<laughs> ตอนอยู่ในน้ำ เอ้ยมีการซ้อมเพิ่ม ฟังโค้ชนะครับ
พาย
ขึ้นมาปุ๊บ
ไปเท้าไปข้างหน้า
โอ้โหขึ้นอย่างนี้บอกเลยว่าหน้าคอมัมโอ้ย เฮ้ย นี่บนบกนะนี่ยังบนบกอยู่
ยังไงนะ
ถ้าในน้ำไม่ต้องสืบเลย
เขาจะมีหลาย step เมื่อกี้ step สามป่ะ step แรกคือ โดนไม่แก่ไป เราก็ยืดแขนไปแล้วก็ตามมาก่อน
เอ๊ ถ้าได้จัดเลย
ไปข้างหน้า
ก็ผมก็จะเป็น กำลังใจให้เขานะครับว่าเขาจะทำต่อ แต่ที่แน่นี่บรรยากาศวันนี้คือดีมากครับคลื่นลมแรง และดูฮะท้องฟ้าปัดโปร่งครับตอนแรกนึกว่าฝนจะตก ผมยังวัยรุ่น <laughs> เฮ้ยไม่เอาซูเปอร์แมนนะ <laughs> สภาพโอเคถือว่า เหน็ดเหนื่อยจากการแบบ เหยียบบอร์ดโต้คลื่นมาแบบอย่าง professional ใช่ไหม
เดิน
การไปเล่น surf เนี่ยอย่างผมมาพวกผมมาเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่า อยากเล่น สนุกดีนะโต้คลื่นเหนื่อยแต่มันน่ะ ขึ้นไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้ลอง ก่อน อ๋อครับ ดีเล่นขึ้น
ไป
ไปพูดต่อไป
เอาบอล
โอเคไป ไปไป โอ้ยลุกขึ้นนี้สวย ไปขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสวยมาก ขึ้นสูงขึ้นเยอะมาก นี่ครับความสนุกของผมก็คือ ดูเพื่อนเล่น surf แล้วเราก็มายืนโต้คลื่นกันดีกว่าโอ้โหแค่ยืนโต้คลื่นก็สนุกแล้วนะ ไม่ก็สนุกแล้วเหนื่อยด้วยเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งสนุก โอ้โห ดูบรรยากาศครับ โอ้โห โอ้โหชิปแต่ กระโดดนะอยู่โอ้โหแม่จะ โอ้โห ผมไม่เห็นเรื่องเลยว่า ว้าว โคตรมัน โคตรมันโอ้โหอย่างมันเลยฮะ โอ้ยคือลูกนี้แหละลูกนี้แหละ ว้าว
แน่นอน
เอ้า หมดกัน โอ้โห คลื่น แต่ยืนไหวไหม ดูคลื่นมันแรงมากช่วงนี้ นี่แหละความสนุกคือการยืนโต้คลื่นแล้วแหละ surf board ไม่ได้ดัก โอ้โห
ไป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 
ไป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 
หมดหมด หมด
ไปขึ้นลูกนี้ขึ้นลูกนี้ ไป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  โอ้โห แต่คลื่นนิ่งมาก แต่คลื่นนิ่งมากมาดูหน้าผมดีกว่าตอนผม โต้คลื่นแบบยืนโต้คลื่น ดูฮะ โอ้ โหเอาละชิปแล้วชิปแล้ว ผมยังสู้อยู่ ดูครับ โอ้โห สภาพ ไปดูกันดีกว่าว่าผมจะไปหาเพื่อนผมได้หรือเปล่าเพื่อนผมอยู่นู่นอยู่นู่น ไป เป็นการเดินโต้คลื่นฮะ ไปครับเราจะหามุมกล้องนี้ครับให้แบบ คลื่น โอ้จริง โอ้โห ว้าว โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะขึ้นโอ้โห โอ้โห เกือบสวย ดูครับเอาโอ้โหตรงขึ้นมาเอาว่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 าโอ้โหภาพที่เรามันๆครับ ครับ โอเค ถือว่าดีครับคนหนึ่งลากคนหนึ่งนอน เออ ทีม ลงมาดีกว่า เออ รู้สึกว่าโอ้โหโดนนัดไม่หย่อนนะฮะ นี่อะไรครับ โอ้โห นี่แหละครับการที่มาทะเลที่ดี คือเราต้องมาแช่ทะเลแบบนี้ครับ ไม่ต้องอะไรมาก นั่งฉลาดฉลาดริมทะเล <laughs> ผมไม่โง่นะผมฉลาดอยู่ นี่ครับคือสภาพหลังจากที่ ไปเล่น surfboard มา เล่นเองหรือว่าไปถ่ายคนอื่นเล่นก็ไม่รู้นะแต่ก็ มาก ก็หาดแม่รำพึงครับถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้นะก็โชคดีแหละวันนี้ฝนไม่ตกฟ้าครึ้มด้วยปกติคือแดดเปรี้ยงนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตก ทุกวันน่ะ ผมว่ามันเป็นความโชคดีของผมแล้ว ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอคลิปต่อไปครับ